มองไปทางเดียว
ครับนี่กระปูกำลัง ถอด
ลอกคราบ
คราบนะครับลอกคราบนะครับ
ใครไม่เคยเห็นดูนะครับ
นะครับ เพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ
ได้แล้วบูมได้แล้ว
จากการ จากการเลี้ยงมาประมาณ ห้าเดือนหกเดือนนะครับ ไม่เคยดูเลยครับ ถอดใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เห็นไหม
ถอดใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ที่เคยเห็นปูลอกคราบนะครับดูนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับก็จะออกมาทางด้านหลังกระดองครับออกมาแล้วครับโอ้
สวยงามมากนะครับ
สวยครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับที่เห็นปูลอกคราบครับ นี่สังเกตนะครับนี่คราบของมันนะครับนี่คือตัวที่ลอกใหม่ๆเขาจะตัวนิ่มมากนะครับ ตอนนี้ตัวเขาจะนิ่มมากนะครับเขาจะเป็นแบบ อ่า คือต้องต้องหลบภัยดีๆนะครับไม่งั้นตัวอื่นจะกินเขาได้นะครับเขาอ่อนแอมากนะครับช่วงนี้
เป็นช่วงอันตรายมากนะครับ
ช่วงอันตรายนะครับนี่นะครับดูนะครับโอ้เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะค่อยๆอยู่นิ่งๆนะเขาจะหาที่หลบนะครับ ต่อไปเขาก็จะหาที่หลบ นี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกของผมนะครับที่ที่เห็นปูลอกคราบแบบนี้นะครับสดๆนะครับใครไม่เคยเห็นเนี่ย เข้ามาดูนี่คราบของมันนะครับบางคนเห็นนี่นึกว่ามันตายนะครับไม่ใช่นะครับ เห็นอย่างนี้นึกว่าปูตายไม่ใช่นะครับเป็นลอกคราบของเขานะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นอ่านี่นะครับที่เขาลอกคราบใหม่ๆถ้าเราจับดูนะครับตัวเขาจะนิ่มมากนะครับหรืออ่าที่ที่เขาอ่าขายบอกว่าปูนิ่มนะครับนั่นแหละครับคือ เขาจะเอาปูที่ลอกคราบใหม่ๆนั่นแหละครับมาทำเป็นอาหารอย่างเช่นอ่า ผัด ปูนิ่มผัดพริกไทยดำอย่างนี้ครับเขาก็ใช้ปูทะเลนะครับปูม้าปู อ่าปูม้าปูอะไรต่างๆที่ปูทะเลแหละครับเขาจะให้มันลอกคราบเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นอาหารมันจะกินได้ทั้งหมดเลยนะครับเขาจึงเรียกว่าปูนิ่มนะครับ โอ้โหนี่ครับครั้งแรกเลยครับครั้งแรกจริงๆเลย โอเคนะครับ ใครที่ไม่เคยเจอนะครับ ใครที่ไม่เคยพบ <laughs> อ่าไม่ไม่เคยเจอ ผมก็ยังไม่จากในการเลี้ยงปูมาก็เพิ่งอ่าปกติเราก็จะไปเห็นคราบเขาตอนเช้าหรือตอนเวลาอื่นเราไม่ได้สังเกตนะครับ แต่นี่มาเห็นตอนเขาลอกคราบพอดีเลย ได้ถ่ายไว้เขาลอกลอกจากด้านหลังมานะครับ
บางทีผมตกใจนะครับ นึกว่าปูตายครับ
<laughs> บางทีตกใจนึกว่าปูตายจริงแล้วตัวนี้ไม่ใช่ตายนะครับ คือเป็นลอกคราบของเขานะครับ
ลอกมาลอกคราบมาใหม่ๆตัวสวยมากนะครับ
นี่นะครับ ตัวเขาสวยนะครับ สีสีเขาจะอ่อนๆหน่อย แต่ว่าโทรศัพท์อาจจะจะไม่ไม่สวยนะครับนี่ครับ ลอกคราบนะครับ ไม่ใช่ปูตายนะครับ หลายคนไปเห็นเนาะปูตายนี่ไม่ใช่นะเขาลอกคราบแล้วเนี่ยปูที่เขาออกมาใหม่คือ ร่างกายเขาจะโตขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ตัวเขาจะใหญ่กว่าลอกคราบของเขานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยตัวเขาจะใหญ่กว่าเพื่อเขาลอกคราบเพื่อให้ตัวเขาเอ่อตัวเขาเจริญเติบโตครับเขาจำเป็นต้องลอกคราบนะครับ โอเคครับ ใครไม่เคยเห็นปูลอกคราบเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ